อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Z Piece กันนั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ อันนี้
อ่าใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็ไปเจอไอ้เจ้าตัว map นี้มานะคะ ซึ่งเป็น map แนว One Piece ของคนไทยอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางตัวเกมเขาเนี่ยได้ทำการบอกเอาไว้เลยว่าเป็น map ของคนไทยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ map นี้น่าจะเป็นแนว One Piece ที่เพิ่งสร้างได้เมื่อปีนี้เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการลองเล่นดูแล้วกันว่าไอ้เจ้า map นี้น่าจะสนุกหรือเปล่า แล้วจะมีวิธีการเล่นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าทางเราไหนมีช่อง YouTube อยู่อีกช่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ YouTube เอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ละกัน ก็ช่วยไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยเนาะในส่วนของช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเข้ามาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย ได้ทำการทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้ Description กับชุมชน YouTube ของอีกช่องหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปแนะนำตัว เพื่อที่จะได้รับยศกันไปด้วยแล้วกันนะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองเล่นไอ้เจ้า map Z Piece กันเลยดีกว่านะคะ ว่า map นี้น่าจะสนุกหรือเปล่า แล้วจะมีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะคะ อ่า แล้วก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้เนี่ยถ้ามีเสียงพวกแบบนกแทรก จิ๊บจิ๊บอะไรอย่างนี้เนี่ยแทรกเข้ามานะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเราดูสิคะว่ามันมีอะไรกันบ้างในส่วนของเกมนะ ในส่วนของเกมของ Z Piece เนี่ย ในตอนนี้นะคะเลเวลที่ตันอยู่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณเลเวลสี่ร้อยเนาะที่ตันอยู่นะ กดตัว Q เป็นการ dash กด Control เป็นการวิ่งนั่นเอง โอเค ในส่วนของผลปีศาจเนี่ย ในตอนนี้จะมีอยู่ด้วยกันหลายผลนะคะ จะมีผลระเบิด ผลบาเรีย ผลล่องหนนะคะ ผลไฟ ผลน้ำแข็ง ผลความมืด ผลแมกมา ผลแสงนะคะ ผลสั่นเนาะ แล้วก็ผลพิษนะคะ ที่มีอยู่ในตอนนี้เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน กด Space Bar จะเป็นในส่วนของเก็บโปะนะคะคุณผู้ชม โอเค ในส่วนของระบบหน้าต่าง จี ยู ไอ เนี่ยจะมีเป็นในส่วนของเลเวลของเรานะคะ ทางด้านบนซ้าย มีเรื่องของเรานะคะ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยเนาะ มีค่า อี เอ็กซ์ พี มีการเลือกทีมด้วยแฮะเป็นฝั่ง Marine หรือว่า Pirate เป็นฝั่ง Pirate แล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย มีในส่วนของค่าเงินนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็มีเป็นระบบเมนู เดี๋ยวดูซิมีการอัพค่า stat นะคะ ก็จะมีเป็นอัพที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดี มีอัพค่าอาวุธเนาะ ค่าผลปีศาจ ค่าความทนทาน Defense นะคะ แล้วก็ melee เนาะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชมให้ดูคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวขอทำการลองสำรวจดูหน่อยสิ มีระบบ Shift Lock นะคะ แล้วก็มีไอ้เจ้าหมัดมวยอย่างนี้ด้วย โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นการสุ่มผลปีศาจนะคะ ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เบลีในการสุ่มนะคะ โอเค แล้วคนนี้ล่ะเป็นคนที่ซื้อ น่าจะเป็นการซื้ออาวุธคาถานะนะคะ เป็นกล่องคาถานะเนาะราคา ห้าพัน นะคะคุณผู้ชม ถัดไป เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ยจะเป็นที่ set spawn point นะคะ เราสามารถกดคลิกได้เลยใช่ไหม เอาอีกแล้วค่ะ เป็นในส่วนของข้อความที่ขึ้นค่อนข้างจะช้านะคะ โอเคไม่เป็นไร นะขอลองดูหน่อยในส่วนของระบบ quest มี quest ไหมเอ่ย ไม่มีเลยเนี่ย ไม่มีนะคะ ไม่มี มีเป็น เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอลองเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยสิ ไปดู spoil อัปเดตที่ เอส ที วี Channel นะคะ หนึ่งห้าสามสอง สามารถไปดูได้นะคะ น่าจะเป็นช่อง YouTube ของผู้สร้างนะ โอเค อ่ะ ไปทำการฟาร์มเลยละกัน เหมือนจะไม่เห็นมี เอ็น พี ซี รับ quest นะคะ มา เฮ้ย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 ตีแรงใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ฮัลโหล นี่แน่ นี่แน่ เลเวลหนึ่ง ไอ้แบบนี้เนี่ยฟาร์มค่อนข้างยากเหมือนกันแฮะ แล้วทำไมค่า อี เอ็กซ์ พี เรามาถึงติดลบหนึ่งร้อยแล้วคะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ โอเค เดี๋ยวดูซิอัพค่า stat ได้หรือยัง มีค่า point อยู่ที่สามนะคะ อัพเป็นค่า อืม melee ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ฮะ มาค่ะคุณผู้ชม นี่แน่ ตี damage ว้าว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 มันก็จะ heal เลือดอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมมัน heal เลือดอยู่นะ แต่ heal ทีละหนึ่งนะ โอเค ไหนดูซิมี เอ็น พี ซี ตัวอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย ตรงจุดนี้ยังไม่เห็นว่าจะมี เอ็น พี ซี ตัวอื่นเลยนะคะ เหมือนตรงนี้จะมีที่หนึ่งนะคะ ในการฟาร์มบอส แล้วก็ตอนที่เราไปดูเนี่ยเหมือนจะมีเกาะอื่นด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูนะคะ ว่ามันจะมีเกาะอะไรกันบ้างเนาะ เห็นไหม เป็นลางๆนะคะ จะเป็นเกาะอื่นนั่นเอง แล้วตรงนี้ก็คือมีเรือเยอะมาก ตรงนี้มีเป็นคล้ายๆกับบอสอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆดูสิ ตรงนี้เป็นมารีนะคะ เลเวลอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ อ่า แล้วก็ตายเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็น เป็นที่ reset stat นะคะ ราคาที่ต้อง reset น่าจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เนาะ โอเค อ่า เราไปสำรวจกันต่อฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวอะไรอีก ตัวนี้จะเป็น บอส bandit นะคะ เลเวลที่ต้องการจะอยู่ที่ประมาณเลเวลสิบห้า นะคะคุณผู้ชม เฮ้ย แบบนี้ก็ค่อนข้างฟาร์มยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ทำไปเล่นไป ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการฟาร์มไอ้เจ้าตัวพวก bandit อันนี้ให้หมดก่อน มา นี่แน่ตีแรงจังเลยนะ มัน lag อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เนี่ยมัน lag ไอ้วิงวิงแน่ๆเลยอะไอ้วิงวิงที่มาอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมมัน lag มากเลยอะเออ นี่ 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 ตี ตายไปสแกเรียบร้อยค่ะ level up อัพค่า stat มีค่า point สามนะคะ เน้นอัพค่า melee ไปก่อนละกัน เดี๋ยวดูซิ damage แรงขึ้นหรือเปล่า damage แรงขึ้นนะคะคุณผู้ชม นี่เนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวนะ ตายด้วยค่ะคุณผู้ชมแค่โดนไอ้เจ้าตัวร่างกายของพวก bandit ก็คือตายเช่นกันนะคะ โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้คือเราเลเวลสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักประมาณเลเวลสามดีไหมสามแล้วค่อยไปเกาะอื่นดีกว่าเนาะ โอเค มา นี่แน่โดนพลังหมัดไปหน่อยดี lag จริงนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่มั่นใจว่ามัน lag อะไรก็ไม่รู้นะคะ เกมมันไม่น่าจะ lag ใช่ไหมเรียบร้อย ตอนนี้เรามีเงินอยู่แปดร้อยนะคะ ยังไม่สามารถซื้ออะไรได้ในตอนนี้นะ คาตานะห้าร้อยนะคะ ก็ต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอลองไปทำการสำรวจดูสิ อันนี้เป็นการกดเพื่อคุยนะคะ ต้องการ spawn เรือหรือเปล่า ก็กด spawn ไปค่ะคุณผู้ชม แล้วเรือเนี่ยมันก็จะผุดมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวลองดูสิ เรือความเร็ว เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยว ขับเรือไม่ได้ <laughs> ขับเรือได้ไหมน่ะ เอ้ยเหมือนจะได้ โอเค ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว แต่เรือมัน อือหือ slow จัดเรือมันช้ามากเลยค่ะคุณผู้ชม มันจะความเร็วถึงประมาณเท่าไหร่เนี่ย ไหนดูสิ อันนี้คือแบบว่ากด W ค้างไว้เลยนะคะ แล้วก็กำลังหมุนไปฝั่งเกาะนู้นเนาะ อยากรู้ว่าไอ้เจ้าเกาะนู้นเนี่ยมันมันมีอะไรนะคะ โอเค ต้องเร่ง speed เร่งเครื่องสักหน่อย ค่า speed ความเร็วเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบ ไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เริ่มเร็วขึ้นด้วย เอาดิ เออ โอเคค่ะคุณผู้ชม น่าจะถึงห้าสิบหกนะคะ ความเร็วห้าสิบเจ็ด โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ ไหนลองดูซิเกาะนี้ เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยเมืองนะคะ มาตรงจุดนี้เหรอ ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง แล้วทำไมค่าอ่า อี เอ็กซ์ พี ของเราเนี่ยมันถึงติดลบอีกแล้วอ่ะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ว่ามันทำไมเนาะ ตรงนี้จะมีพวกเหล่ามารีนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะเลเวลที่ต้องการอยู่ที่ สี่สิบ ไหนดูซิเกาะนี้มีอะไรพิเศษไหมเอ่ย อืม คือเกาะเขามันมีอะไรวิงวับเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งน่าจะทำให้เรา lag นะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนี่ย ว่างเปล่า ตรงนี้มี โอทาชิกิ เลเวลห้าสิบฮะ หนีดีกว่า ไม่น่าได้ ไม่น่าสู้ไหวนะ เพราะว่าเลเวลเราเนี่ยยังน้อยอยู่ ตรงนี้ก็ไม่เห็นว่าจะมี เอ็น พี ซี อะไรเลยนะคะ มีแค่บอสเท่านั้นเอง แต่เราไปเกาะโน้นดีกว่า คิดว่า กระโดดไป dash ไปน่าจะเร็วกว่านะคะคุณผู้ชม เออ <laughs> น่าจะเร็วกว่าจริง เกาะนี้ล่ะ เกาะที่เป็นต้นไม้พวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่ กระโดด ระวังตกลงไปข้างล่างนะคะ พื้นมันตกได้นะคุณผู้ชม ตรงนี้ เกาะที่เต็มไปด้วยต้นไม้ กระโดด กระโดด โอเค จะมีที่ set spawn point นะคะ แล้วก็จะมีพวกลิงใช่ไหมเนี่ย นั่นไงจริงด้วยฮะ พวกลิงพวกนี้เนี่ยต้องการเลเวลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็จะมีบอสใหญ่เป็นบอสลิงนะคะ อืม มันมีโอกาสผลปีศาจ drop ไหมน่ะ น่าจะมีเนาะใช่ไหม ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ไอ้เจ้าบอสลิงตัวนี้เนี่ยต้องการใช้เลเวลอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะคะ ในการมาตีมาตีเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เป็นเกาะปกติทั่วไปเลย ไม่มี เอ็น พี ซี มีแต่บอสนะคะคุณผู้ชม โอเค งั้นไปเกาะอีกอันนึงแล้วกันนะคะ เกาะจะอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นเกาะหิมะนะคะ เกาะหิมะตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ไหนลองไปดูซิ สำรวจโดยที่ไม่ต้องใช้เรือเนี่ยแหละฮะ มา เกาะหิมะ มีที่ set spawn point นะคะ อันนึง เฮ้ย อันนี้คือใครน่ะ เป็นคนที่ขายสีสุ่มสีฮาคินะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เนาะ อ๋อ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะมี เป็นอาวุธไปนะคะ เป็นท่อเนาะ ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีที่ set spawn point ตรงนี้เลย มีพวกอันนี้นะคะคุณผู้ชม เอ็น พี ซี ที่โจมตีเราเนี่ย จะอยู่ที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นพวก Ice Bandit ตรงนี้จะมีเป็น Ice Monster นะคะ เป็นปีศาจนะคะ อยู่ที่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ข้างบนเนี่ยที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือเยตินะคะ มันจะมีเจ้าตัวเยติอยู่ข้างบน โอเค ไอ้เจ้าตัวเยติเนี่ยใช้เลเวลอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะคะ โอ้โห ใช้เลเวลอย่างเยอะเลยนะเนี่ย มีเกาะอื่นอีกไหมอะ เหมือนจะมีเกาะอยู่ด้วยกันแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมมีอยู่แค่ในตอนนี้เท่านั้นก็มีแค่นี้เนาะ โอ้โห เดี๋ยว คิดว่า reset ไปกลับไปน่าจะง่ายกว่านะคะ reset กลับดีกว่า เรียบร้อย ตัวหายไปแล้วค่ะจังหวะนี้ ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่ประมาณนี้เท่านั้นสำหรับในส่วนของ map Z Piece หรือว่า Z Piece นะคะ สามารถเรียกได้ทั้งสองชื่อนี่แหละนะ มา เราอาจจะต้องทำการฟาร์มตรงนี้สักพักหนึ่งเลยอ่ะ เพราะว่าเงินมันได้ทีละหนึ่งร้อยนะคะ แล้ว โอ้โห lag จัด lag มาก lag อะไรก็ไม่รู้ lag ไอ้วิงวับนั่นแหละ ถ้าให้เดานะคะคุณผู้ชม ตอนนี้มีเงินอยู่หนึ่งพันใช่ไหมคะ ไหนดูซิ อัพค่าเมลีไปก่อนละกัน สุ่มผลปีศาจมันใช้เท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นหรือห้าหมื่นนะคะ เดี๋ยวขอลองกลับไปดูอีกสักรอบหนึ่งสิ ผลปีศาจ ผลปีศาจ อยู่ฝั่งนู้นมั้งถ้าจะไม่ผิด อ่ะ อยู่นี่ฮะ อ่า หนึ่งหมื่นเบรีเนาะ หนึ่งหมื่นเบรี โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวขอใช้เวลาในส่วนของ โอ้โห lag การฟาร์มตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีตอนที่เราเนี่ยสามารถซื้อผลปีศาจได้เลยละกันนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าอยากจะลองดู skill ว่าผลปีศาจเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ
Meanwhile.
โอเคทุกคนเรียบร้อย กว่าจะครบหนึ่งหมื่นเนี่ยคือต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะ ว่ายากมากๆ เพราะว่า lag นะคะ ตรงนี้คือฟาร์มแล้วคือ lag มากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่า lag ไอ้วิงวิงหรือเปล่านะคะ โอเค ถึงเวลาที่เราเนี่ยไปทำการสุ่มผลปีศาจดูแล้วนะคะ คุณผู้ชมว่าเราเนี่ยจะได้มาเป็นผลปีศาจอะไรนะคะ มาทำการสุ่มกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง กดไปฮะ ต้องการที่จะสุ่มผลปีศาจในราคา หนึ่งหมื่น หรือเปล่า ก็กดยืนยันเลย ไหนดูซิมีผลระดับ Uncommon Common Epic นะคะ มี Legendary ด้วย ว้าวได้มาเป็นผล Uncommon นะคะ Dark Fruit นะคะ โอเค แบบเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ก่อนที่จะกดใช้งานขอทำการถ่ายปกแป๊บนึงละกันนะคะ โอเค ทุกคนถ่ายปกเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองกินผลปีศาจดูนะคะ ว่ามันจะ work หรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง หน้าตาผลจะเป็นอย่างนี้นะคะ กดกินเข้าไป โอ้โห เป็นท่ากินที่แบบ หน้าเขียวอ่ะ <laughs> คือแบบเป็นการกินที่โคตรสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวดูซิมี skill อะไรกันบ้าง มีอยู่ด้วยกันสี่ skill นะคะ skill Z จะเป็น Dark Rock นะคะ เป็นหินแห่งความมืดอย่างนั้นเหรอ กดใช้งานได้ฮะ โอ้ โอ้โห หน้าจอสั่นด้วยฮะ skill X เป็น Dark Spiral นะคะ อืม เป็นแบบว่าหมุนๆนะคะคุณผู้ชม skill X นะ ตามด้วย skill C เป็น skill หลุมดำหรือว่า skill Black Hole นั่นเอง เฮ้ย skill นี้น่าจะโดนเป็นหมู่อยู่นะ เอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ skill V เป็น Dark Ball นะคะ ปล่อยทะลุได้ไหม ว้าว เอาเรื่องอยู่เหมือนกันฮะเดี๋ยวขอลอง skill C ซิมัน อือหือแหลก จ้าด แป๊บนึงนะคะ skill C ตรงนี้แหละกุหมู่กลาง skill C skill C skill C <laughs> ปล่อยใช้งานไม่ได้ฮะ แหลกมาก แหลกจริง นี่แน่ โอเค เหมือนเราจะต้องทำการอัพค่าผลปีศาจก่อนนะคะ ในส่วนของตรงจุดๆนี้ เดี๋ยวเราต้องไป reset stat skill Z นะคะ เหมือนจะโดนระเบิดด้วย โว้ว เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเหมือนจะโดนทะลุหรือเปล่า ไม่ทะลุเนาะ แล้วก็ skill X ไหนจะลองดูซิ skill X หมุนเอามา อ๋อ ให้มันมาดึงดูดอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ทำการปล่อย skill อื่นได้เลยนะคะ แล้วก็ skill V damage หรือว่าใช้ได้ไหมเนี่ย โดน one shot ตายอยู่นะคะ แล้วก็ทะลุด้วย ทำเป็นเล่นไปนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ติดตรงที่ว่าเราต้องไปทำการ reset stat ก่อนเนี่ยสิ เออ โอเค ขอลองดู skill Black Hole อันสุดท้ายอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ skill C นี่เราเป็นหมู่ ตอนนี้คือเลือดส้มแล้วนะคะ จากตอนแรกเป็นเลือดประมาณเหลืองๆเนาะ เลือดสีเหลืองอะไรประมาณนี้ นี่เรียบร้อยไปฮะ โดน damage เรียบร้อยเลย skill V ไปหน่อยดิฮะ skill V ไปหน่อยไหม ไม่ได้แฮะ skill X ไปละกัน skill เนี่ย skill X มันค่อนข้างใช้ยากอยู่เหมือนกันนะคะ มันต้องให้แบบว่าโดนมาดึงดูดใกล้ๆเนาะ ส่วน skill V นี่ไง เรียบร้อยโดนทะลุ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นการรีวิว map ที่มีชื่อว่า Z Piece นะคะ เป็น map One Piece ของคนไทยที่กำลังพัฒนาอยู่นั่นแหละนะ ก็เป็น map ที่ อืม ก็ถือว่าสนุกอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเค พวกการหาเงินอะไรอย่างนี้ในการสุ่มผลแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินเยอะมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือมัน lag นะคะ มัน lag เนี่ยแหละ ตอนไปฟาร์มคือมัน lag นะคะคุณผู้ชมมัน lag มากด้วยมันก็เลยทำให้เราฟาร์มลำบากมากนิดนึงนะคะ ใครที่ก็อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description แล้วกัน สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะคุณผู้ชมเป็น map แนว One Piece ของคนไทยที่เพิ่งสร้างได้เมื่อปีนี้เท่านั้นเองนะ โอเคสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม